คุยเล่าเมาท์ข้ามทวีป
สวัสดีค่ะคุณบอมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยไม่ได้คุยกันนานมากนะคะคิดถึงนะคะ
ครับผม
สบายดีนะคะ
สบายดีครับ
อากาศเป็นยังไงคะคุณบอมดิฉันชื่อบุรออนนะคะเป็นเป็นเป็นอีกคนหนึ่งค่ะ
อ่า ครับ
เป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกัน
ครับยินดีที่รู้จักครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับอากาศที่นี่ก็กำลังดีครับยังยังอยู่ในช่วงป
อากาศ summer
ลายหน้าร้อนเนี่ยใช่ครับผม
ยังปลายปลาย summer นะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ
ครับ
ประมาณสักสิบแปดองศาได้ไหมคะเย็นเย็น
เออเย็นๆก็ประมาณนั้นครับ
ยี่สิบ สิบแปดองศา
อืม
ประมาณ ฮะสิบห้าถึงสิบแปดครับช่วงนี้
ใส่สเวตเตอร์บางๆใส่สเวตเตอร์บางๆ
ครับกำลังดีเลยครับที่นี่
กำลังดีใช่ไหมฮะ
เมืองนี้น่าอยู่มากนะคะคุณบุรออน
ใช่ค่ะพอร์ตแลนด์
แต่เดี๋ยวยังไม่เคยไปนะแต่ กิตติศัพท์ล่ำลือเรื่องของความน่าอยู่ของเมืองใช่
ความสวยงาม นะแต่เป็นเมืองโหดนะฮะคุณบอม ได้ข่าว
<laughs> หนึ่งในแปดนะพก
ก็
เออ
ปืน
ก็เป็นเมืองที่สงบฮะแต่
สงบ
เออ
ก็มี มีเรื่องอุกชะกัน บางเวลา
ทำทำเออนิสัยคนเป็นเป็นคนอารมณ์ร้อนเหรอฮะหรือว่ายังไงทำไมเขาถึงต้องเขา
อืม
ไม่ครับคือ
ถึง
เรียนตรงๆว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะฮะไม่ค่อยไม่ค่อยแข่งขันไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อยใช้วิถีชีวิตในการเร่งรีบอะไรนักหนาก็คือ
อืม
แต่ สิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกือบจะทุกปีที่ผ่านมานะยกเว้นปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วไม่มี
ค่ะ อืม
จะมีการอ่า อ่า อุกชะกันอย่างเช่นมีการกราดใช่กราดยิงในห้างสรรพ
มีคดีอุกฉกรรจ์
อืมอืมค่ะ
สินค้านะครับ
ในสถานศึกษาหรือเปล่าคะเออ
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นในใช่ ในสถานศึกษาเนี่ยยังไม่ยังไม่มีที่เป็นเรื่องเป็นราวอย่างอย่างเทนเนสซีเมื่อปีที่แล้วอะไรอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
เงี้ย
ค่ะ
อืม
อ่าเทนเทนเนสซีเนี่ยมีที่ปีที่แล้วที่คอนเนคติคัตมีปีที่แล้วนะครับ
อืมค่ะ
อืมที่แอลเอ
ที่ยิงในโรงเรียนนะ
อืม
เออ
ใช่ครับ
อืม
ค่ะ
แต่ของของฝั่งเราเนี่ยจะเป็นยิงยิงกันในห้างนะฮะก็คือ
เออ
คือยิงผู้ใหญ่
เป็นการกราดยิง
ค่ะ
ก็คือกราดยิงฮะ
ยิงผู้ใหญ่มากกว่า
อืม
อืม
ก็คือเขาคือผู้ร้ายเนี่ยไม่ไม่ไม่สนใจเลยว่าเด็กผู้ใหญ่คือเขากราดยิงนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น
ทุกคนก็
ก็คือทุกคนพกอาวุธ
ยังไม่รู้สาเหตุ
ทุกคนสามารถพกอาวุธปืนไปไหนมาไหนป้องกันตัวเองได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ่าต้องเรียนอย่างนี้ครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะจะ
พกได้
พกได้นะครับก็คือหนึ่งทุกคนสามารถซื้ออาวุธปืนไว้เป็นครอบครองได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถูกกฎหมายไม่ผิดแต่ การที่จะ
พกพา
ซื้อปืนในแต่ละครั้งเนี่ยครับจะใช่การพกพาเนี่ยจะต้องจะต้องเข้าเข้าคลาสนะในการที่จะเรียนเพื่อที่จะมีใบ
ค่ะ
ใบอนุญาต
อนุญาตในการพกพาใช่ครับ
อืมค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับ
แล้วแล้วการเข้าคลาส
แต่คือการซื้อซื้อปืนเนี่ยได้
ฮะการเข้า
ค่ะ
ครับผม
คลาสเนี่ยยากไหมฮะ
ก็ไม่ยากครับแต่ทุกคนจะต้องเรียนเรียนหลักสูตรที่เหมือนหลักสูตรของข้าราชการทั่วไปใช่ถูกต้อง
ตำรวจ
อืม
ครับ
คือใช้เวลาเป็นเดือนๆอย่างนั้นไหมคะคุณบอม
ไม่ไม่ถึงครับประมาณเข้าคลาสจริงๆเนี่ยประมาณอ่าหนึ่งวันก็เสร็จครับแต่จะเป็นระยะระยะเวลาเกือบทั้งวันนะก็คือ
อ้าว อ๋อ
ต้องเข้าคลาสเรียนแล้วก็สอบหลังคลาสนะก็คือ
ค่ะ อืม
ทุกคนก็ต้องทำตามรูปแบบนี้
อืม
ค่ะ
นะครับนั่นคือการที่ถืออาวุธปืนพกพาอาวุธปืนไปในที่ต่างๆได้อย่างถูกกฎหมายแต่ไม่ใช่ว่าพก
ค่ะ ค่ะ อ่า
พกแล้วจะยิงได้นะ
อ้าว
เพราะในในคลาสเนี่ยระบุไว้อย่างชัดเจนเลยว่าการพกพาปืนพกพาอาวุธปืนเนี่ย
ค่ะ
จะพกพาไว้ในใน สาเหตุที่เอาไว้ป้องกันตัวแต่ไม่ใช่เอาไว้ยิง
ค่ะ
มั่วซั่วก็คือ การป้องกันตัวในที่นี้ก็คือว่า
หมายหมายหมายความว่าจะต้องไม่ ไม่มีไม่มีกระสุนในรังเพลิง
อ๋อมีได้ครับแต่ก็คือ
อืม
ต้อง safety
ก็คือรูปแบบต้องมี safety ใช่ครับต้องปลด
ฮะ
อืม
ต้องล็อก safety ไว้ตลอดเวลาสอง
อ่า
อืม
คือถ้าเป็นการทะเลาะวิวาททั่วไปเนี่ยเราไม่สามารถจะยิงได้ในขณะที่ว่าอีกฝั่งหนึ่งไม่มีอาวุธนะฮะ
อ๋ออืม
อ๋อ
หรือว่าถ้าเราจะยิงเนี่ย เราต้องมีการ notice อีกฝั่งหนึ่งก่อนว่าโอเคฉันมีอาวุธปืนนะ
อืม
อยู่ต้องหยุดถ้าอยู่ไม่หยุดฉันจะยิง
อืม อืม
อืม
อืม
อันนั้นในกรณีที่ว่าทะเลาะวิวาทเกินกว่าเหตุเกินกว่าที่จะควบคุมได้นะฮะแต่กรณีที่สองคืออย่างเช่นว่าถ้ามีการยิงเกิดขึ้นในสถานที่นั้นๆแล้วเรามีอาวุธปืนพร้อมที่จะ
อืม ค่ะ
โต้ตอบ
ตอบโต้เราสามารถ
อืม ป้องกันตัวเอง
โต้ตอบได้ทันที
อ่าค่ะเป็นกรณีว่าป้องกันตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นก็คือเป็นกรณีต่างๆ
อืม
อืม
ครับผม
ค่ะค่ะอันนี้คือหมายถึงว่าสามารถพกพาได้แล้วปกติเนี่ยรัฐอื่นๆเขาก็สามารถพกพาได้ใช่ไหมคะ
กฎหมายไม่เหมือนกัน
ใช่ครับส่วนใหญ่
อืม
กฎหมายจะไม่เหมือน
กฎหมายแต่ละ
ค่ะ
กันนะแต่ส่วนใหญ่
รัฐจะไม่เหมือนกัน
อ่า
ก็จะ
พกพาได้
ก็จะ คล้ายๆกัน
ค่ะแต่ว่าพกพา
ครับก็คือเข้าคลาสพกพา
ค่ะแต่พกพาไปในสถานศึกษาเนี่ยอันนี้ก็จะมีมีข้อข้อห้ามมากกว่าไหมคะไม่ให้เข้าไปในสถานศึกษาอย่างนั้นหรือเปล่า
คือ ในใน ใบอนุญาตการพกพาเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดว่าห้ามพกพาในที่ที่ใดนะฮะแต่อย่างที่บอกว่าในการในในข้อกำหนดของการใช้เนี่ย
อ๋อ อืม
ค่อนข้างที่จะมีชัดเจน
รัดกุม
ใช่
อืม
ครับ
อืมค่ะ
ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราพกพาปืนไปแล้วเราก็ไปโชว์คนนู้นคนนี้โอเคฉันมีปืนอะไรเงี้ย
อ่า
ก็
อืม
อ่า
อันนั้นก็จะผิด ผิดรูปแบบที่เขาอนุญาตจะให้พกพานะฮะ
ไอ้ไอ้กฎหมายให้
สามตำรวจสามารถจับได้
กฎหมายให้พกพาปืนได้เนี่ยนะคะมันเป็นกฎหมายนานมาแล้วไหมคะคุณบอม
ไม่นานครับก็คือเป็นหมายถึงว่าถ้าพกพาไปในสถานที่ต่างๆเนี่ยเป็นกฎหมายที่นานมาแล้วทุก
ค่ะ อืม
อืม
คนก็คือสอบเอาใบอนุญาต
อืม
ค่ะ
นะก็คือเป็นอะไรที่ที่มีมาสักพักหนึ่งแล้ว
นะ
อ่าแต่กรณีพกพาในสถานศึกษารู้สึกว่าจะเป็นปีห้าศูนย์หรือเปล่าคะที่อนุญาต
อืม
ใช่ครับประมาณใช่
อ่า
อืม
ค่ะ
ก็คือยังไม่นานมากนะแต่แต่ก็คือ
อืม
เขาอนุญาตมาสักพักหนึ่งแล้วก็ก็ตอนนี้มันก็เกือบสิบปีนะฮะ
ก็ ด้วย
อืม
ก็คือ
เหตุผลที่เขาให้เนี่ยเพราะว่ามันเกิดเหตุร้ายขึ้นในสถานศึกษาบ่อยเขาก็เลย
อืม
ใช่ครับใช่เพราะ
อืม ไม่ไม่ใช่
ค่ะ
ว่า
ไม่ใช่เฉพาะใน
เริ่มต้นคือเริ่มต้นคือจากใช่ครับข้าราชการอันดับแรกคือเริ่ม
ในรัฐโอเรกอน อ่า
อืม
ต้นเพราะแต่ก่อนเนี่ยตอนตอนอยู่ high school นี่ ตำรวจก็ยังไม่มียังยังไม่มีปืนเข้าไปนะก็จะมีแต่อย่างอย่างแรงก็คือเอ่อปืนที่เป็นไฟฟ้าก็คือปืนที่ยิงเอ่อสลิงไฟฟ้ากับเอ่อสเปรย์พริกไทย
ค่ะ อืม
นะครับ
อืม
ก็คือแต่คือช่วงปีนั้นๆน่ะก็เริ่มมีการมีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แต่ละโรงเรียนก็จะมีการซ้อม ในหนึ่งปีหนึ่งปีต่อครั้งเนี่ยจะมีการซ้อมว่าณวันนี้จะต้อง ทุกคนจะต้องเข้าไปหลบอยู่ใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยฮะเพื่อหลีกเลี่ยง
ป้องกันเหตุด่วนเหตุร้าย
กรณีว่ามีการกราดยิงอย่างนั้นใช่ไหมคะจำลองเหตุการณ์กราด
ใช่ ใช่ใช่
อืม
ยิง
ใช่คือ
เออ
อ๋อ
ใช่ครับ
คุณบอมขาถ้าเช่นนั้นเนี่ยในแปดรัฐในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมี
ครับ
ค่ะ
มีโอเรกอนหนึ่งรัฐละที่สามารถที่จะหนึ่งซื้อเอาซื้ออาวุธปืนได้
อืม พกพาได้
นะอันที่สองต้องมี
ครับ
อ่า
ใบอนุญาตพกพาก็พกพาได้
ค่ะ อืม
ครับ
ซึ่งต้องมีตามข้อกำหนด
ครับ
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีความรุนแรงเกิดขึ้นทั่วอเมริการัฐโน้นรัฐนี้เซาท์แคโรไลนาไมอามี่ แคลิฟอร์เนีย หรือว่าโอเรกอนหรือว่าเคนทักกี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เอ่อ President โอบามาเนี่ยออกมาบอกว่าเราควรที่จะเลิกพกพาอาวุธกันคุณบอมเห็นด้วยไหมคะ
อืม
ก็คือ ในกรณีอย่างนี้มันมันยากที่จะควบคุมไปแล้วไงฮะเพราะว่า
อืม
ในในความคิดของเราผมคิดว่าเพราะออกกฎหมายให้อาวุธปืนเป็นอาวุธที่ถูกต้องในการซื้อขายได้ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
มัน
ทุกคนมีมากกว่าที่จะ
ทุกคนมีอยู่แล้วเออ
ที่จะดึงดึงคืนมาได้แล้วไงฮะ
ค่ะ
อ่า
ดังนั้นเนี่ย และทุกคนก็ หลายคนก็มีใบอนุญาตในการพกพาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับเราเราถามว่าถ้าตามหลักความเป็นจริงคือ คนที่ชอบปืนเนี่ยแต่ชอบในกรณีไหนก็ตามแต่นะคนที่ชอบก็เหมือนก็คือก็เขาก็ชอบนะก็คือเขาก็อาจจะมีปืนเป็นของสะสมหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย
ค่ะ อืม
เขาเขาคลั่งไคล้ในจุดจุดนั้นดังนั้นเนี่ย ถ้าแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอย่างเงี้ยมันอาจจะแก้ยากแต่ถามว่าเห็นด้วยไหมเห็นด้วยครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ลดอ่ะไม่ให้เออไม่ใช่คือเราไม่ไว้ใจคนอื่นนะคุณบอม
ครับ
อืม
ถูกไหม
ใช่
เราไว้ใจตัวเราสมมติว่าเราเป็นนักเล่นปืนเราก็สะสมปืนของเราแ
ใช่ครับ
ค่ะ
ต่เราไม่ไว้ใจคนอื่นไง
ใช่
อ่า
ว่าคนอื่นเอ๊ะเฮ้ยมันไปเอาปืนมาจากไหนอะไรอย่างงี้ไงใช่ไหม
คนอื่นเขาจะควบคุมได้หรือเปล่าไง
ใช่
ถูกไหมเออ
เออ ค่ะ
แต่ในกรณีอย่างนี้คือในสหรัฐอเมริกาก็ยังมีครับอย่างเช่น
ค่ะ
อืม
ปืนเถื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีเยอะครับดังนั้นเนี่ยมัน
อืม โอ้ขนาดนี้อืม
มันเหนือนอกเหนือความควบคุมไปอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
อืม
ค่ะ
ครับก็คือ
คือ ค่ะก็ต้องเข้าใจนะคุณผู้ฟังก็คงจะนึกภาพออกนะฮะที่จอห์นเวนขี่ม้า
ครับ
โอ้โห
ข้ามนะฮะจากเดนเวอร์แล้วก็ขึ้นไปถึง
คาวบอยอย่างนั้นเลยนะคะ
ขึ้นไปถึงขึ้นไปถึงโอเรกอนไปถึงปอร์ตแลนด์ไปไปไปนู่นเลยนะฮะข้ามไปอีกฝั่งนึงเลย
ค่ะ
เนื่องมาจากว่าเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยคุณต้องอย่าลืมนะเขาเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน
มาก่อนแต่ปัจจุบัน
มาก่อน
ใช่
ไม่ใช่แล้ว
ใช่
ปัจจุบันเขายังเป็นอยู่แถวแถว
ยังเป็นอยู่
ไม่คือปอร์ตแลนด์เนี่ยพอร์ตแลนด์เนี่ยไม่ใช่ไงแต่ลงไปแถวแถว
ค่ะ เออ แถวใต้แถวทางใต้
ไม่ไม่ แถวแถวไอ้นั่นสิดาโก
ใช่
อืม
ตาหรือว่าเซาท์ดาโกตาหรือว่าแถวแถวอืมตรงตรงตรงภาคภาคกลางอะนะ
อ่า ทางใต้เนี่ยที่เขาทำไร่อันนั้นเขาจะ
อืม
ก็บางรัฐ
พกปืน
บางรัฐยังยังยังค่อนข้างที่จะ
ยังมี
ยังเถื่อนอยู่ฮะ
อืม
ยังเชย
ยังถือว่าเถื่อน
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมยัง
ใช่
ค่ะเออนะค่ะเออก็ก็คือแต่ว่าตอนนี้หลายๆรัฐเขาก็พยายามเรียกร้องอยากจะขอให้สามารถพกปืนได้นะ
เชยอยู่เลย นะ คือเขาไม่แน่ใจไงตอนนี้สถานการณ์มันไม่แน่ใจใช่ไหมคุณคุณบอม
อืม ใช่เพราะ เป็นการป้องกันตัว
ใช่ครับ
แล้วแล้วเขาเขากลัวเรื่องไอซิสเรื่องอะไรกันไหมฮะเรื่องเรื่อง
ใช่
แน่นอนเลย
ก็ก็
มุสลิม
ค่ะ
มีครับแน่นอนครับมันมันเหมือน
อืม
มันเหมือนเขาเรียกว่าเอ่อเป็นค่านิยมไปแล้วฮะ
อืม
ว่าถ้ามีอย่างนี้เกิดขึ้นมาก็อาจจะต้องดึงเข้าไปเกี่ยวพันทั้งทั้งที่บางทีอาจจะ
อืม
ไม่ใช่
ไม่หรืออาจจะใช่
ค่ะ
อืมใช่ใช่
อ่า
เราไม่มีใครรู้ดังนั้นเนี่ย
อ่ะพอพูดถึง
ใช่
ทุกคนก็จะคิดไป
ค่ะ ค่ะ
ในทาง
พอพูดถึงไอซิสค่ะคุณบอมพอดีเมื่อวานนี้นะคะเพิ่งผ่านพ้นสิบหกปีครบรอบนายวันวันใช่ไหม
ครับ
ค่ะแต่ไม่ไม่เกี่ยวกับไอ
คะ
ครับผม
ซิสนะ
ไม่ไม่เกี่ยวแต่ว่าอัน
นายวันไม่เกี่ยว
ไม่ไม่เกี่ยวครับ
นี้เป็น
กับไอซิส
เป็นอัลไคดาใช่ไหม
อัลไคดา
อัลไคดานะคะก็น่าจะเป็น
ค่ะ
สาขารวมๆกันหรือเปล่า
ไม่อัลไคดาเกิดก่อนไอซิส
อ้าวก็นั่นแหละค่ะพออัลไคดาคือ
แต่แต่
เอ่อ
ตัวอุสมาบินลาเดนถูกสังหารไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็เกิดมาใหม่ในรูปแบบอื่นๆต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ตรงนั้นนี่เป็นเหตุการณ์
อ่า ฮะ เขาแตกแตกหน่อไปฮะค่ะ
ต้องบอกว่าเป็น
เขาไว้อะไรกันทั้งสหรัฐไหมคะคุณบอม
เออ ค่ะ เมื่อวานนี้เป็นยัง่ไงบ้างคะ
เอ อ ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นที่นิวยอร์กนะฮะ
ค่ะ
อืม
ที่เอ่อ ที
กราวซีโร่ใช่ไหมตรงนั้น
่ ใช่ครับ
ค่ะ
เขาเรียกค่ะ
ใช่ครับ
Ground Zero
ค่ะ
ใช่ครับมันเรียกว่าเอ่อ
ค่ะ
Basketball Town ตรงนั้นนะ ก็
อืม
อ๋อ
คือ ก็มีการไว้อะไร กันตรงบ่อน้ำที่เขาสร้างทดแทน
ค่ะ
อ่าทดแทนตึก
อืม
World Trade สองตึกนะฮะก็จะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
บ่อน้ำใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
ๆก็คือเป็นการไว้อะไรตรงนั้นและอีกอย่างหนึ่งก็จะมีเอ่ออาสาสมัครประมาณสองพันคน นะครับเมื่อวานก็คือได้แพ็คอาหารประมาณ เกือบสองล้านนะฮะเกือบสองล้านมิล
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะแจกจ่ายให้ผู้ยากไร้นะครับผู้โหยหาผู้ยากไร้ก็คือประมาณ homeless หรือว่า
ในนิวยอร์กเหรอคะ
อืม
เป็นพวกทหารทหารผ่านศึกนะฮะ
อ๋อ
เด็กเอยอะไรเอยที่ที่ที่เป็นผู้ที่ยากไร้หรือไม่ก็อาจจะเป็นแค่ว่า
คนไปที่งาน
มารับบริจาคใช่ครับ
อืม
อืม
ใช่ก็จะมี อ่างานวันนั้นเมื่อวานนะ
อืมร่วมรำลึกถึง
งานเขางานเขาก็จะเป็นงานแบบอ่าอะไรอเมริกันสไตล์อเมริกัน
อ่าเอาเอาดอกไม้ไปวางตรงจุดนั้นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าตรงนั้นน่ะสถานที่ตรงนั้นเนี่ยจะมีรายชื่อผู้เสียชีวิตอยู่ทั้งหมดนะดังนั้นเนี่ยครอบครัวของทุกๆทุกๆผู้เสียชีวิตเนี่ยก็จะไปไว้อาลัยในจุดจุดนั้นครับผม
อืม อืมค่ะส่วนรัฐอื่นๆก็ก็ไม่ได้มีอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ
รัฐอื่นๆก
ไม่มีกิจกรรมอะไร
็ ก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าถ้าผู้ใดมี มีสมาชิกครอบครัวใน
อืม
เสียชีวิตในสถานที่นั้นก็อาจจะนะ
ค่ะ
อาจจะมีงาน
อืม
แต่ก็คือทุกคนก็ทุกคนก็พูดถึงนะเพราะว่ามัน
อืม
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่ ระทึกขวัญของทั้งประเทศ
ใช่
นะครับไม่ใช่แค่รัฐนิวไม่ใช่แค่รัฐนิวยอร์ก
รุนแรงมาก ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะในสื่อเองก็มีการ มีการนำภาพมามาฉายไหมไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ก็ไม่มีครับก็ก็คือพยายามลดภาพความรุนแรง
ไม่มีแล้วเนาะ อืม
นะครับเพราะว่าไม่ไม่ไม่อยากซ้ำเติมกับการ
ผู้สูญเสียอืม
สะเทือนขวัญ
อืม
ใช่ฮะ พยายามลดภาพลดภาพความรุนแรงครับ
ค่ะคุณบอมไปไม่ทันเนาะ ไปอเมริกา
ไปไม่ทันครับแต่ก็คือได้ได้เอ่อได้
<laughs>
ค้นหาข้อมูลตั้งแต่ต้นๆนะเป็นอยากรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันมันเกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วเกิดขึ้นยังไงก็คือ
อืม อืม
อืม
ก็ได้เห็นภาพค่ะ
ก็ยังมีก็ยังมีข้อมูล
อืม
เก่าๆว่าว่าทำไมเพราะอะไรแล้วเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
ค่ะ
คือก็ได้ดูครับ
เนาะค่ะนะคะอ่ะเรื่องสุดท้ายที่ฝากคุณบอมเป็นการบ้านแล้วอยากให้เล่าให้ฟังเรื่องของ
ครับ
กฎหมายจราจรของรัฐโอเรกอนเนี่ยเพราะว่าคุณบอมบอกว่ารัฐนี้นี่การจราจรเขาจัดระเบียบอย่างดีเลยนะคะแต่ว่าก็ยังต้องมีคนทำผิดกฎจราจรอยู่ใช่ไหมคะบทลงโทษของของที่นั่นเป็นยังไงบ้างหนักขนาดไหนยังไงคะ
ครับ ที่นี่จัดว่าค่อนข้างที่จะหนักนะฮะก็คือ
เข้มงวด
อืม
เข้มงวดครับก็คือหนึ่งเนี่ยทุกคนอย่างที่บอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองไม่ค่อยวุ่นวายดังนั้นเนี่ยการจราจรก็อาจจะเบากว่าที่อื่นแต่อย่างน้อยการรักษากฎจราจรก็ยังมีเยอะอยู่ก็คืออย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ อืม
speed นะความเร็ว
ค่ะ
ถ้า คือถามว่าถ้าไม่มีตำรวจในณในณ ในณที่จุดนั้นนั้นนะฮะก็คือทุกคนก็ยังใช้ความเร็วที่เกินเกินความเร็วอยู่ณทุกวันเนี่ยนะครับก็คือ
ค่ะ อ๋อ อ้าวเหรอคะ แล้ว
ทุกคนก็ยังฝ่าฝืนตามตามธรรมชาติฮะตามธรรมชาติของคน
ค่ะ
แต่คือถ้ามีตำรวจแล้วถูกจับเนี่ย
อืม
หนึ่ง นะครับ ถ้าความเร็วเกินที่กำหนดเกินยี่สิบไมล์ต่อชั่วโมงเนี่ย เรทอัตราค่าค่าปรับเนี่ยจะสูงกว่าปกติ
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
จะสูงกว่าปกติค่อนข้างสูง
หมายหมายความว่าเกินเกินขึ้นไปยี่สิบไมล์จาก speed limit อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับอย่างเช่น
อ่า
speed limit ห้าสิบห้านะครับ
อ่าแล้ววิ่งไปสักเจ็ดสิบ
เราขับเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ
อ๋อ อันนี้โดนหนักเลย
นะครับดังนั้นเนี่ย ตอนนี้จะหนักจะเป็นเกือบสองเท่าของของยอดค่าปรับทั่วไปนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ฮะ
แต่ถ้าเหยียบ ก็
ร้อย
ยอดค่าปรับทั่วไปอยู่ที่ประมาณร้อยหกสิบห้าร้อยแปดสิบเหรียญฮะ
โอ
แล้วแต่ส้ถานการณ์
โอ
ค่ะ
แต่ถ้าในเคสนี้ก็อาจจะเป็นถึงสามร้อยเหรียญก็มี
เค
อ่าโอ้โหค่ะจนเลย <laughs> ค่ะ
นะครับ นั่นคือ ใช่ก็คือนั่นคือค่าปรับของความเร็วนะฮะ
อืมค่ะ
ค่ะ
สองคือถ้าเป็นในอีกหนึ่งกรณีคือใช้ความเร็วเกินร้อยเกินร้อยไมล์ต่อชั่วโมงนะ
อืม ค่ะโอ้โห
อ่าอันนี้ค่าปรับอยู่ที่ประมาณหนึ่งพันสองร้อยเหรียญและจำคุก
อ่ามีจำคุกด้วยค่ะ
ด้วย นะครับยึดใบขับขี่นะครับ
อืม
เป็นเวลาหนึ่งปี
ค่ะ
นะครับก็คือค่อนข้างรุนแรงฮะ
ค่ะ อืม
แล้วกรณีที่สามคือถ้า ผ่าไฟแดง
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไฟแดงที่เนี่ยจะมีกล้องถ่ายรูปเกือบทุกไฟแดงนะช่วงนี้
อืม ค่ะ
เกือบทุกไฟแดงต้องว่าได้หมายถึงว่าเป็นไฟแดง
ค่ะ
ใหญ่ๆนะเป็นไฟแดงอ่า
อืม
intersection ใหญ่ๆก็จะมีกล้องถ่ายรูปอันนี้คือ
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะ control ค่าปรับได้ค่าปรับตายตัวครับสองร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญ
สองร้อยเจ็ด
นะครับ
อืม
สิบห้าเหรียญ
ค่อนข้างค่อนข้างสูง
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีประวัติทุกครั้งที่ถูกถูกจับเนี่ยจะมีประวัตินะครับดังนั้นเนี่ย ที่ทุกคนกลัวเพราะว่ามันจะมีปัญหาต่อเนื่องอย่างเช่นเราไม่ได้เสียค่าปรับแล้วจบ
ค่ะ
นะฮะประกันประกันใบขับขี่
อ่า
ก็จะสูงขึ้น
อ๋อค่ะ
อืม
นะครับ
อืม
ยิ่งโดนมากยิ่งสูงครับ
ค่ะกรณีส่งใบขับขี่ไปที่บ้านใช่ไหมคะแล้วให้ไปจ่ายค่าปรับใช่ไหมคะคุณบอม
ไม่ครับก็คือตำรวจจะให้ใบสั่ง
จะเรียกตัวเลยเหรอ
ให้ใบสั่งณณที่นั้นๆเลยแล้วก็
อ้าวถ้าเป็นกล้องไงคะถ้ากรณีเป็นกล้อง
ถ้าเป็นกล้องจะส่งมาที่บ้านครับแล้วก็คือในในจดหมายเนี่ยจะระบุไว้เรียบร้อยแล้วว่าอ่าจะต้องขึ้นศาลวันที่เท่าไหร่คือ
ส่งไปที่บ้าน ค่ะ อ่า อ๋อขึ้นศาลเลย
ทุกครั้งเนี่ยจะต้องขึ้นศาลถูกต้องครับ
อ๋อ ค่ะ
อ่าไม่ไม่ใช่ไปไม่ใช่ไปที่สถานีตำรวจแล้วจ่ายก็คือทุกครั้งจะต้องไปจ่ายเงินที่ศาลนะ
อ๋อค่ะ
พอไปแต่ศาลในที่เนี้ย
ศาล ศาลจะเป็นคน ค่ะ
ใช่
ศาลจะเป็นคน
คือศาลในที่เนี้ยไม่ไม่ใช่มีผู้พิพากษาใดๆก็คือจะเป็นศาลเป็นห้องศาลที่แบบว่าเป็นห้องอำนวยการสำหรับ
ค่ะ อืม
อ่าการการจ่ายค่าปรับนะฮะถูกต้องครับ
จราจร อ๋อ ค่ะก็คือศาลจะเป็นคนพิจารณาว่าจะปรับเป็นเงินเท่าไหร่อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ไม่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ก็คือ
ไม่เป็นเป็นเป็น
เป็นตามกฎหมายเลย
เป็นแอดมินของศาลไปถึงปุ๊บเอาใบสั่งไปให้เขาแล้วเขาก็ปรับตาม
อ๋อ อืม
ใช่
ตามโทสานุโทษคือถ้าเกิดเมื่อกี้อย่างที่คุณบอมพูด
อืม อืม
ว่าขับรถเร็วเกินเกินกว่ากำหนดไปอีกยี่สิบไมล์ต่อชั่วโมงเป็นเจ็ดสิบห้าเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
คุณถูกปรับสามร้อยห้าสิบเหรียญเพราะฉะนั้นไปถึงก็ไปต่อรองโอ้โหไม่ค่อยมีสตังค์เลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมคะ
อ่า เออไม่มีตังค์ไม่ได้เลย
ใช่ศาลจะมีหน้าที่แค่ลดหย่อนฮะแต่ไม่จะไม่ไม่มีหน้าที่ที่จะอ่าเพิ่มหรือลด ใดๆก็คือมีหน้าที่แค่ลดหย่อน
ลดหย่อนจ่าย
นะครับอย่างเช่น
จ่ายถูกลง
อย่างเช่นอย่างอย่างเช่นอ่าในกรณีที่ว่าอ่า อ่าอย่างผม เดินเข้าไปในศาลถือใบ ticket เข้าไปถือเอ่อค่าปรับเข้าไปเนี่ยแล้วศาลจะดูประวัติย้อนหลังว่าโอเคเราไม่เคยมีประวัติทำผิดเรื่องอ่าขับรถเกินความเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมอืม
ศาลจะลดหย่อนให้ภายในครั้งแรกเนี่ยครึ่งครึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งราคาใช่ครับก็คือครึ่งครึ่งหนึ่งก็คือหักออกไปเลยครึ่งหนึ่งนั่นคือหน้าที่ของศาลที่จะช่วย
อ๋อค่ะ
ทำ
ลดหย่อน
เออ
ทำได้แค่นั้น
นะครับ
ค่ะอืม
ทำได้แค่นั้นฮะ
อืม
แต่คือการกำหนดเนี่ยอยู่ที่ตำรวจ
แต่ถ้าสมมติว่าคุณบอมโดนครั้งที่สองเอก ถ้าโดนครั้งที่สองเอก
อ่าตัวครั้งที่สองเนี่ย
ไม่ลดแล้ว
จะ อยู่ที่ไม่ลดละครับ
ค่ะ
ไม่ลดแล้วไม่พอก็คือประวัติเนี่ยมันจะทับถมเข้าไปเรื่อยๆในใน
อืม
อ่า
อ่าในบัตรเลขบัตรประชาชนของของที่เนี่ยนะเขาจะมีเขาเรียก
ค่ะ
social security ดังนั้นเนี่ยเขาจะทับขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วถ้ามากกว่าสี่ครั้งเนี่ย นะครับก็จะ มีการลงโทษมากกว่านั้นนะฮะก็คือหนึ่ง
อืม
ปรับสูงกว่าเดิม
ค่ะ
สองอาจจะถูกยึดใบขับขี่ได้
เออ
นะครับ
ค่ะกรณีถ้าเผื่อไม่ไปจ่ายค่าปรับตาม
ครับผม
วันที่นัดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นคะ
จิม ticket
อ่าอันนั้นจะเป็นบทลงโทษค่อนข้างหนักนะเพราะว่า
อ่า ค่ะ <chuckles>
ก็จะมีการตามตัวจากศาลนะก็จะมีหมายศาลนะเป็น notice จากคอร์ตเลยทีนี้อาทีนี้อาจจะต้องได้ขึ้นหาผู้พิพากษาละนอกจากที่จะไปจ่ายตังค์นะครับ
อื ม อืม อืมค่ะ
เราถือว่าเราหนีคดีความหนึ่งคดี
เออเออ
โอ้โห
ครับ
ค่ะ คุณคุณคุณบอม
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เคยโดนไหมคะ
เคยโดนครั้งหนึ่งครับ
อ๋อไปที่ศาลเนี่ยเหรอคะ
ก็ไปไปที่ศาลนะแต่คือ
ไปก็ไปจ่ายใบสั่งตามใบสั่ง
ใช่ครับเพราะว่าบอมไม่เคยไม่เคยมีประวัติการขับรถเร็วนะก็คือไปครั้งนั้นก็คือเป็นอุบัติเหตุนิดหน่อยก็คือเราเราดู
อ๋อ
speed limit ผิดนะแล้วมันเกินเกิน
อืม
speed limit ไป ไปไม่เยอะฮะแต่ก็คือแค่โดนโดนแค่ต่อเดียวโดนแค่เท่าเดียวก็คือ
อืมเออเท่าเดียวค่ะ
อืม
ศาลก็ลดหย่อนให้ครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ก็เหลือเจ็ดสิบห้าเหรียญ
อืม
ถูกต้องครับประมาณประมาณ
อืม
<laughs> ประมาณเจ็ดสิบเหรียญ
เจ็ดสิบ ใช่
อันนั้นโดนเป็นกล้องหรือว่าโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรแจก ticket เลยอ๋อแจก
เจ้าหน้าที่ตำรวจจับครับ
โอ้
ticket
ใช่
เรียก
เลย
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เลย
อ๋อ
อันนี้อันนี้ตัวตัว
ใช่ครับ
เออ
นะ
ค่ะ
ครับตัวตัวครับ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะฮะเจ้าหน้าที่เขามีเยอะไหมฮะหรือว่า
ก็ เยอะครับเยอะเขาเจ้าหน้าที่มีสองแบบเลยนะฮะมีทั้ง
นะฮะ
อืม
รถที่เป็นรถยนต์กับ
เออก็มอ
อืม
รถที่เป็นมอเตอร์ไซค์นะฮะ
มอเตอร์ไซค์อืมอืม
อืมเขาใช้
ถ้ามอเตอร์ไซค์เนี่ย
ค่ะ
จะยากที่จะคุยเพราะอย่างบอมโดนมอเตอร์ไซค์ดังนั้นเนี่ย
อ๋อ อ๋อเหรอคะอืม
เราไม่สามารถที่จะชี้แจงเหตุผลอะไรได้เลยเพราะเขาจะ
เขา
อืม
ไม่ฟัง
เขามาขนาบเราเลยใช่ไหม
นะฮะ ใช่เพราะว่า
แล้วเขามีหลักฐานเหรอคะเขาเขาต้องใช้เลเซอร์ยิงหรือว่ายังไงหรืออย่างนั้นหรือเปล่าคะ
เขาอยู่ใกล้เรามาก เขาใช้เลเซอร์ยิงครับแล้วคือหน้ากล้องหน้าหน้ากล้องหน้ารถเขาเนี่ยจะมีกล้องดังนั้น
อ่า อ่า
เขามีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนว่าเรามาด้วยความเร็วขนาดไหน
ค่ะ อืม
แล้วเรามายังไงดังนั้นเนี่ยเราเถียงเขาไม่ได้แต่คือ
อืม ยังไม่ได้เลย
ในบางกรณีที่เคยเห็นก็คืออย่างเช่นว่ามีธุระ แบบเดือดร้อนจริงๆมี emergency อย่างเงี้ยเขาก็จะรับฟังแล้วก็
อ่าฉุกเฉินค่ะ
ดีไม่ดีอาจจะช่วยเราในกรณี
พาไปเลย
เออ
นั้นใช่พาไปเลยฮะนำไปเลยอะไรอย่างนี้ในกรณีอื่นๆก็มี
อ๋อไม่แจก ticket เลยอืม อืม
คือเขาจะคุยเราก่อนกับเราก่อนว่าทำไมถึงเราขับเร็วอย่างนี้ด้วยเหตุผลอะไร
อืม
ฟังขึ้นไม่น่าฟังขึ้น
อืม
ด้วยอายุของเราดูน่าเชื่อถือแค่ไหนด้วยสถานการณ์นั้นๆดูน่าเชื่อถือแค่ไหนครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ก็คือการไตร่ตรองของเขาอยู่ที่การตัดสินใจของตำรวจ
ดุลพิดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เขาด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ
แต่เขาแต่เขาก็
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ค่อยคุยฮะอย่างบอมโดนมอเตอร์ไซค์นี่เขาเขาไม่ค่อยคุย
อ้าวเหรอคะ อ้าวทำไมอะคะระหว่าง
ในกรณี ก็คือด้วยความที่เขาอยู่ใกล้เรามากนะฮะ
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่ ที่จะทำอย่างที่เราบอกอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างบอมบอกว่าโอเคบอมมีธุระแบบนี้เขาบอกว่าโอเค
อ๋อ อ่า
ไม่ใช่ธุระที่อยู่จะต้องขับรถเร็วขนาดนี้บอกโอเค
อ่า
เขาก็ไม่คุยต่อ
ค่ะต่อรองไม่ได้นะ
ต่อรองไม่ได้ใช่
<laughs> นะคะค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆคุณบุรอนมีอะไรจะถาม
ดิคือดิดิดิฉันดิฉันเข้าใจดิฉันเข้าใจค่ะแล้วก็เออเออ
ค่ะ
มองพอคุณบอมเล่าอย่างเงี้ยเราจะมองเห็นภาพ
อืม
เราจะมองเห็นภาพเลยว่าเอ่อกระบวนการในการที่จะที่จะจับปรับเนี่ยของเขาไม่มีรั่วไหล
อ่าใช่ไหมคะเพราะว่าเขาแจก
ใช่ไม่มี
เขาไม่มีรั่วไหล
ticket
เมื่อไหร่
เพราะเขาไม่ตำรวจเขาไม่เกี่ยวกับเงิน
เขาไม่มีเขาไม่รับเงินเขาไม่รับเงินเขาแจก ticket อย่าง
อ่า
ใช่
เดียวแล้วคุณไปตามเขาจะ
ใช่
ใช่
กำหนดเลยใช่ไหมคะระบุเลยว่าให้ไปวันไหนวันไหน
ใช่ระบุชัดเจนครับว่าวันขึ้นศาลวันไหนนะฮะก็คือในในสลิปเนี่ยในในใบเนี่ยจะมีกำหนดไว้ประมาณสองถึงสาม
อืม
option ว่าจะขึ้นศาล หรือว่าจะจ่ายเลย หรือว่าจะทำอ่า
อืม
installment อย่างเช่นว่าการต่อรองก็นะ
ค่ะ
อืม
ก็คือถ้าขึ้นศาลเนี่ยเราไปต่อรองในศาล นะครับหรือว่าจะจ่ายเลยเราสามารถจ่ายออนไลน์ก็ได้จ่ายโทรศัพท์ก็ได้โทรจ่ายก็ได้หรือยังไงก็ได้เนี่ยส่งส่งจดหมายเข้าไปจ่ายก็ได้นั่นคือ option ที่สอง
ค่ะ อ๋อ เออ
option ที่สามคือ เราสามารถที่จะส่ง จดหมายเข้าไปต่อรองในศาลโดยที่เราไม่ต้อง show show up
อ๋อ
ไม่ต้องไปแสดงตัว
นะครับ แต่ดังนั้นเนี่ยใช่แต่อย่างนั้นเนี่ยจะใช้เวลานานในการตัดสินนะครับ
อืม
ถ้าถ้าในกรณีศาลเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่อย่างบางคนเนี่ยเขายอมรับเขาไม่เขาไม่ยอมรับว่าเขาทำผิด
อืม
เขาก็จะส่งจดหมายหาผู้พิพากษาว่าโอเคเขาไม่ผิด
อืม
ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ตรงที่ว่าเขาก็จะต้องนัดทางตำรวจและเราไปเจอกันในศาล
อืม
เพื่อที่จะให้ผู้พิพากษาตัดสินนะฮะถ้าตำรวจมีหลักฐานมาชัดเจนว่าโอเคคนคนนี้ทำผิดจริงๆ
ค่ะ
เราก็ต้องเสียค่าปรับ
อ๋อค่ะ
อยู่ดี
ก็ลดหย่อนไม่ได้
มันก็ต้องเสียค่าปรับหลายเท่าด้วย
ส่วนส่วนใหญ่ก็คือจะเลือกวิธีที่หนึ่งคือไปแล้วก็ไปต่อรองที่ศาลอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือส่วนใหญ่ทุกคนจะก็จะยอมรับนะทุกคนรู้ว่าทำอะไรอยู่ดังนั้นเนี่ย
อืม
เราไม่สามารถที่จะโกหกตัวเองได้ว่าเราขับรถเร็วจริงๆอะไรเงี้ยทุกคนรู้อะคนที่ขับรถเร็วเนี่ยมักจะรู้ว่าโอเค
อืม ค่ะ
รู้ตัวรู้ตัว
เราขับเร็วจริงๆ
รู้ตัวใช่
รู้ตัวรู้ตัวอืม
ใช่รู้ตัว
ค่ะคุณบอ
รู้ตัว
แค่ยิ้มรับความผิดแค่นั้นฮะ
<laughs> ค่ะคุณบอมคะกรณีสุดท้ายที่บอกว่าต้องไปที่ศาลแล้วนัดตำรวจอะไรเนี้ยระหว่างทาง
ใช่
ครับ
ที่รอเนี่ยยังขับรถได้ไหมคะ
ยังขับได้ครับก็คือยังขับได้ปกติฮะ
อ๋อ
ก็คือเราแค่มีคดีว่าเราขับรถเร็ว
เขายังไม่ยึดครับเขายังไม่ยึดเขายังไม่ยึด เขา
อ๋อ
เขายังไม่ยึดฮะ
ยังไม่ยึดใบขับขี่
อืม
ยังไม่ร้ายแรงถึงขนาดต้องยึดแต่ถ้ายัง
ถ้าเป็นครั้งที่สองที่สามที่สี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
มันก็จะมีในมันก็จะมีใน record ในในบัตรโซเชียล
อืม อืม
ใช่ใช่
เอ่อ
ค่ะ
แล้วคุณก็จะ
แต่ก็คืออีกหมายอีก
มัวหมอง
อีกหลายกรณีครับที่จะยึดใบขับขี่อย่างเช่น
นะฮะ
อาจจะโดนเอ่อจับครั้งแรกโดน ticket ครั้งแรกแต่รถไม่มีประกัน
อืมค่ะ
นะฮะทุกครั้งที่ที่ตำรวจจับเนี่ยเขาจะขอดูบัตรประชาชนเราดูบัตรใบประกันรถเรา
ใบขับขี่อ๋อค่ะ
ถ้าไม่มีใบประกันรถเนี่ย ยึดทั้งรถยึดทั้งใบครับ
อืม
เดินถ้าเดินเท่านั้นครับ
เดินเท่านั้น
ก็คือจะอยู่ตรงไหนจะอยู่ตรงไหนของของ
ไฮเวย์
โอ้
พื้นที่เนี่ยเดินเท่านั้นครับไม่มีไม่มีไม่มีขับต่อครับ
โอ้ เหรอคะแล้วประกันนี่
และตำรวจไม่ไปส่งด้วยครับ
ค่ะประกัน <laughs> ใจร้ายจริงๆประกันนี่เป็นประกันชนิดไหนยังไงคะ
เอ่อชนิดไหนก็ได้ครับจะเป็นประกันอ่า liability หรือจะเป็น full coverage ได้หมดครับดังนั้นเนี่ย
อืม
ประกันขอว่าแค่มีแต่ประกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ protect ตัวเราแค่ไหนอย่างเช่นเราซื้อแค่ liability คือประกันชั้นสอง
อ่า
แล้วเกิดเราไปเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนใคร
อืมอืม ค่ะเราต้องจ่าย
ประกันเราจ่าย
ค่ะ
นะฮะดังนั้นเนี่ยประกันเราจ่ายเนี่ยถ้าสมมุติว่ามัน
ค่ะ
cover ไม่พอเนี่ย
เราต้องจ่ายเอง
นอกจากที่ประกันเราจ่ายเราต้องจ่ายเองต่างหากนะครับ
อืมค่ะ
ก็คือตำรวจไม่สนว่าจะไปเป็นประกันประเภทไหนขอให้แค่ว่ามี
ขอให้มีประกันอืม
ถูกต้องครับ
ค่ะโห
มีผู้ร่วมรับผิดชอบ
ค่ะแต่ใจร้ายมากเลย
ถูก ถูกต้องครับ
อ่า
เดินอย่าง
ใช่ครับ
ผู้ร่วม
เดียวเลยนะคะ
ก็คุณทำผิดนะฮะอ่าถูกไหม
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ไหม
เรื่องระบบประกันที่นู่นเขาเข้มงวดมาก
ใช่
ว่าสิ่งที่คุณ
เข้มงวดครับทุกคนต้องมีครับ
อ่าแล้วเอ่อคุณบอมไปเรียนหนังสือใช่ไหมคะหรือว่าอยู่ที่นู่นไป
อืม ไปทำงานค่ะ ไป
เรา
ทำงาน
ทำงาน
ทำงานครับทำงาน
ค่ะ
ทำงานใช่ไหมฮะ
แหละครับ
เออ
ก็ทำงานก็ต้องอยู่หลายปีเนาะ
อยู่
ก็ได้ได้คือคือได้ได้ได้เห็นแบบอย่างไทย
ใช่
เออ
แล้วก็ไปเห็นแบบอย่างอเมริกัน
ค่ะ
ใช่
นะ
ก็คือก็อย่างไทยนี้เห็นมาไม่ไม่นานนะแต่ก็รู้สึกว่า
รู้สึกว่าเวลา อ๋อ
เพราะว่าช่วงที่เห็นนะมันมันสิบปีที่แล้วฮะก็
ค่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่าสิบปีที่ผ่านมาอาจจะมีอะไรที่มันแปลกใหม่ในทางที่มันแย่ลง หรือยังไงไม่รู้นะเพราะว่า
<laughs> ทำไมไม่บอกว่าดีขึ้นล่ะคะ
ไม่ cheer up ประเทศเลย
เพราะว่า ฟังฟังจากหลายๆหลายๆคนที่มาเล่าเนี่ยคือเราเป็นห่วง
อืม อืม อืม
นะเราเราเห็นจากฝั่งเนี้ยเราอยากจะให้ นำไปใช้นะอยากให้ประเทศเนี่ยนำในสิ่งที่ดีๆไปใช้นะฮะ
ค่ะ อืม
ก็คืออยากให้มีการ มีบทลงโทษที่ชัดเจนม
อื
ี
ม
มาตรการที่เข้มงวดนะเพื่อให้คนมีระเบียบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าคุณคุณคุณบอมคิดไหมคะว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณบอมที่คุณบอมจะต้องขับรถให้
เพราะว่า ใช่ใช่
ให้ดีคุณบอมจะต้อง
มันเป็นหน้าที่ของประชาชนด้วยฮะก็คือมันเป็นหน้าที่ของทั้งสองฝ่าย
ไม่ใช่กลัวไม่ใช่กลัว ไม่ใช่กลัวค่าปรับแพงๆเหรอคะ
ใช่
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
คืออีกเรื่องหนึ่งครับก็คือมันอยู่ที่ความรับผิดชอบของคนมากกว่าฮะ
กลัวด้วย อ่า
อืม
เพราะว่าเคยบอกกับทุกๆคนว่า ต่อให้เราปลอดภัยแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้าเราไปทำคนอื่นเขาไม่ปลอดภัยเนี่ยคนที่เขาเดือดร้อนนั้นมันไม่ใช่เราแต่มันคือคนอื่น
อืม อืม
นะฮะแต่มันคือ
อืมต้องรับผิดชอบ
ใช่มันคือการกระทำของเราที่เราทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนั่น
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยใจเขาใจเราก็คิดว่าอย่างนั้นนะก็คือคิดคิดแค่ว่า
อ่า นะ
ถ้าเราทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนหรือว่าคนอื่นเขาทำให้เราเดือดร้อนเนี่ยเราก็รู้สึกแย่เหมือนกัน
อืม อืม ค่ะมันต้องรับผิดชอบทั้งตัวเองแล้วก็ผู้อื่นด้วย
ก็คือ ใช่ ถูกต้องครับ
นะคะต้องขอบพระคุณมากๆค่ะคุณบอมคะวันนี้
เต็มที่เลยค่ะคุณบอมนะ
ที่เข้ามาบอกแล้วว่าจัดเต็มนะคะนานๆมาทีวันต้องมาบ่อยๆนะคะต้อง
<laughs> นานๆได้คุย เออค่ะ
นะคะโอกาสหน้ารบกวนอีกทีนะคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณบอมค่ะ
ได้ครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เป็นช่วงคุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปค่ะ
คุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีป